นี่เป็นคลิปที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์พร้อมกับเขียนข้อความว่ายกอย่างเท่ คลิปนี้ถูกแชร์อย่างรวดเร็วและถูกวิจารณ์อย่างหนัก ถึงพฤติกรรมการขับขี่ที่ไม่เหมาะสมหวาดเสียวอันตราย
เร็วมากครับ แป๊บเดียวข่าวว่าถึงบ้านผมเลย ตำรวจเขาเข้าไปหาผมที่บ้านครับช่วงนั้นผมก็นอนอยู่มันเป็นช่วงเวลานอนของผม
สำหรับ ที่ปรากฏในตามภาพข่าวแล้วก็ตาม Facebook ต่างๆนะครับพบวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์ยกล้อในทางลอดอุโมงค์พัทยากลางเส้นสุขุมวิท แล้วก็มีการถ่ายภาพแล้วลง เป็นคลิปทางเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนนะครับได้ติดตามตัวชายในภาพนะฮะ ก็เป็นวัยรุ่นนะครับอายุ 19 ปีนะครับมาได้แล้วแล้วก็รับสารภาพว่าเป็นผู้ขับขี่ยกล้อนะครับด้วยความคึกคะนองไม่คิดว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าจะผิดกฎหมายก็วันนี้เราตามตัวมาได้แล้วครับ
ตันไปหมดเลยครับไม่รู้จะทำยังไงเลยก็ กฎหมายก็ จับจริงครับ
สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยท่านนายกปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นะครับท่านนายกเมืองพัทยาเนี่ยได้ส่งคลิปให้ผมดูตอนประมาณ 11 โมงเช้านะครับก็รีบประสานกับทาง ท่านรองผู้กำกับสืบสวนแล้วก็รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามใช้กำลังทั้งชุดสืบชุดปตรวจสอบแล้วก็ดูทั้งกล้องวงจรปิดจาก Facebook แล้วก็ติดตามพิสูจน์ทราบตัวบุคคลตอนแรกเราได้คนที่ถ่ายคลิปมาก่อนแล้วก็เลยรู้ว่าที่ขับขี่แล้วก็รถของใครอยู่ที่ไหนก็สำหรับวันนี้เราทำงานกันตั้งแต่ 11 โมงเช้านะครับที่รับแจ้งเราได้ตัวมาตอนประมาณ 2 ทุ่มเศษก็ไม่ถึง 12 ชั่วโมงนะครับเราก็สามารถตามตัวผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้ครับ
ตอนนี้รู้สึก กลัวแย่ไปหมดแล้วชีวิต
ผู้ขับขี่ในวันนี้นะครับซึ่งวัยรุ่นอายุ 19 ปีเนี่ยซึ่งพ้นศาลเยาวชนแล้วนะครับขึ้นศาลผู้ใหญ่แล้วข้อหาที่เราแจ้งข้อหาไปเนี่ยก็เป็นขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีนะครับปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 20,000 บาทจักรยานยนต์เนี่ยเราก็จะฟ้องขอให้ศาลริบนะครับ
ฝากย้ำเตือนรุ่นน้องที่หลังๆที่จะเข้าทางลอดอุโมงค์หรือว่าจะไปยกล้อที่ไหนกันก็อย่าเลยครับเพราะว่ากฎหมายช่วงนี้มันแรงจริงครับเมืองพัทยานี่ห้ามเลย <laughs> เร็วครับ แม่ก็เพิ่งแคปมาให้ดูแล้วก็เตือนว่าเมื่อวานนะอย่าไปทำอะไรพวกนี้ไม่ทันแล้วใช่ครับทำก่อนหน้าที่แม่จะบอก
ในเรื่องของการขับขี่ ในอุโมงค์นะครับทางท่านนายกปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นะครับนายกเมืองพัทยาเนี่ยได้มีการปรึกษากับทางโรงพักพัทยานะครับว่ามีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในทางลอดนะครับซึ่งเป็นเส้นทางที่เราห้ามรถจักรยานยนต์ลงไปก็ทางงานจราจรของเราเนี่ยได้กวดขันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ มีการ จับกุมบ้างว่ากล่าวตักเตือนบ้างครับตามสภาพ สำหรับวัยรุ่นหรือว่าน้องๆหนูที่คึกคะนองนะครับก็ฝากเป็นข้อคิดนะครับว่าถ้าเราขับขี่โดยไม่คำนึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินผู้อื่นเนี่ย อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับหรือว่าถูกเฉี่ยวชนหรือไปเฉี่ยวชนคนอื่นนะครับนอกจากจะเป็นอันตรายต่อชีวิตร่างกายของตัวเองเนี่ยทำให้ทรัพย์สินตัวเองหรือของผู้อื่นเนี่ยเสียหายนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองก็เดือดร้อนทางตำรวจเมืองพัทยาเนี่ยกวดขันในเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยใช้เวลานะครับ ไม่ถึง 24 ชั่วโมงเราก็ติดตาม ตัวมาได้นะครับก็ ฝากเตือนไว้นะครับใครที่ คิดจะเลียนแบบหรือคิดจะทำเนี่ยตำรวจเมืองพัทยาเรานะครับมีศักยภาพสูงนะครับ ติดตามจับกุมตัวมาได้เกือบ 100% นะครับ
อย่าทำเลยครับมันไม่ดีนะครับมันก็ไม่ได้ดูเท่แบบที่ชาวบ้านเพราะว่ามันอันตรายต่อ คนขับขี่บนถนนร่วมกันด้วยครับอย่าทำเลยครับเพราะว่ามันไม่ดีนะครับ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับตำรวจเมืองพัทยาเนี่ยพร้อมที่จะดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนแล้วก็ จะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุทั้งหมดครับ